ครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาแนะนำวิธีการดริฟนะครับผมยังไงให้ได้เปรียบนะ การออกตัวแบบ AYC เนี่ยทุกคนก็น่าจะทราบหลายๆช่องที่เขาทำกันแล้วนะครับแต่ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปดูการดริฟนะครับเบื้องต้นแต่ว่าจะพยายามทำให้ละเอียดให้ทุกคนได้เข้าใจ และใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Racingmaster สามารถไปจัดได้ที่จุนบิโกะเลยนะครับใช้เพียงแค่ UID ในการเติมเท่านั้น การออกตัวแบบ AYC เนี่ยทุกคนมันจะทำให้เราเนี่ยไป0ถึง100ภายในแค่2วินิดๆเองนะครับผมเดี๋ยวทุกคนดู0ถึง100ก็ใช้เวลา 2.4 นะครับผม คือเวลาเข้าโค้งเนี่ยเราเข้าพยายามใกล้โค้งให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ไม่ต้องใกล้เพราะมันจะชนใช่ป่ะให้เรากะระยะนะครับให้ชิดๆแล้วเราก็กดเลี้ยว และเทคนิคในการเลี้ยงโค้งนะครับทุกคนดู ถ้าทุกคนสังเกตนะครับดูครับผมจะกดแตะซ้ายแล้วก็เบรกไปด้วยนะครับผม คือแตะพร้อมกันนะครับผมหรือว่าแตะสลับไปสลับมาคือให้เรากะจังหวะเลี้ยงอะครับให้เขาไม่หลุดโค้งนะ โค้งน่าจะเป็นโค้งซ้ายนะครับผมก็จะ
When you spin, countersteer.
หักซ้ายใช่ปะแล้วก็กดดึงเบรกมือนะครับแล้วก็สับเบรกมือกับตัวเลี้ยวนะครับผม ในเวลาเลี้ยวเล็กๆน้อยๆอะทุกคนที่เราจะไม่ต้องดริฟก็ได้อะให้มันเสียเวลาเราก็แค่ดึงเบรกมือนะครับก็ดึงเบรกมือแตะๆพอทุกคนไม่ให้รถมันหลุดโค้งนะครับแค่ดึงๆอะ มุมนี้ผมก็จะเอากันชนหน้านะครับให้ อยู่แบบแตะโค้ง
Pay attention to direction control while drifting and countersteer promptly to straighten up.
เห็นป่ะทุกคนพอเราใกล้โค้งเนี่ยมันจะได้เปรียบ นะครับเพราะเราไม่ต้องหลุดโค้งไกลไงมันก็จะเป็นมุมแคบ ผมก็ฝีมือยังไม่ได้เท่าไหร่นะก็กำลังฝึกอยู่ทุกคนแต่ก็พอได้อยู่นะถ้าทุกคนมีพื้นฐานในนี้ก็สามารถไปเล่นด่านทีมรถที่มันเป็นสมรรถนะได้เลยนะครับก็เบอร์หนึ่งมันก็ต้องยกให้ GTR อยู่แล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกตาหนึ่งนะครับ เฮ้ยทุกคนผมเจอรถตกชาติพม่าเว้ยผมแข่งกับพม่าอยู่ตอนเนี้ยเจอวัดอะไรกับ GTR วะเหี้ยรถไม่แรงเดียววะ
When you spin, countersteer.
ครับทุกคนในจังหวะนี้ผมก็จะเลี้ยงโค้งนะครับเนี่ยกดแตะแตะสับไปสับมาเลี้ยงโค้งเลี้ยงความเร็วไว้นะครับตัวการเร่งความเร็วผมลืมบอกทุกคนไปผมไม่ได้เปิดที่แบบเร่งตลอดนะครับแต่ว่าผมจะกดไว้ตลอด
Countersteer immediately when you spin to stabilize the vehicle.
เลยนะ จังหวะ turn เกียร์นะครับเวลาผมชนกำแพงแล้วเนี่ยผมจะกด เบรกมือ1ทีนะครับและความเร็วมันก็จะวิ่งขึ้นมาเลยนะครับผม
Victory's in sight.
คือรถผมยังไม่ได้อัปเกรดสุดนะครับในจังหวะพวกทาง ตรงระยะยาวอะไรเงี้ยถ้าผมเจอรถแรงๆผมก็อาจจะโดนแดกได้นะครับทุกคนก็มาสอนให้ในการดริฟเบื้องต้นมันก็จะประมาณนี้ครับทุกคนเราพยายามเข้าโค้งให้ใกล้นะครับแล้วก็หักเลี้ยงโค้งไว้อะเลี้ยงความเร็วไว้อะ
You're almost there. Push hard. Pull the handbrake shorter for a faster drift.
ผมจะพาทุกคนมาดูอีกตาหนึ่งนะครับในการเลี้ยงโค้งหรือเลี้ยงความเร็วในการเข้าโค้งเบื้องต้นนะครับผมก็จะไม่มีอะไรมากตามที่ผมได้อธิบายเบื้องต้นอาจจะไม่ค่อยละเอียดนะครับแต่เชื่อว่า
The drift angle is too big.
ถ้าเราแบบ ฝึกอะมันก็จะได้นะครับผม
Adjust accordingly.
ความเร็วผมจะเร่งตลอดนะครับส่วนเลี้ยวผมก็จะเลี้ยวตามโค้งเลยแล้วก็แตะเบรกมือแตะปล่อยแตะปล่อยนะครับผมดูทุกคนผมสับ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 เห็นเปล่ามันก็จะเลี้ยงโค้งนะครับทำให้เราไม่เสียความเร็วนะแต่คันเร่งผมจะเหยียบอยู่ตลอดนะครับผม
React quickly if the car spins and countersteer immediately.
ก็จะประมาณนี้เลยทุกคนก็ลองไปฝึกกันดู นะครับก็อาจ
You're almost there.
จะ
Push hard.
ได้เทคนิคไม่มากก็น้อยนะทุกคน แต่ทางตรงผมโดนแดกขาดเลย
Release the handbrake right after you start drifting.
ในจังหวะนี้ในการเข้าโค้งนะครับเนี่ยที่ผมบอกเลยทุกคนถ้าเราเข้าโค้งได้แบบนี้เนี่ยแล้วก็ถ้าเราไม่โดนนำอย่างนี้นะมันได้เปรียบเลยทุกคนแล้วทางตรงยิ่งถ้ารถคุณแรงนะแม่งทิ้งห่างก็ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าใครอยากรู้อะไรอีกเนี่ยถ้าผมรู้ผมก็จะมาแชร์ให้ทุกคนนะครับผมก็สำหรับ EP ที่แล้วนะครับก็มีคนดูเยอะหน่อยผมก็เลยมาทำ EP 2ให้ดูนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม